เอาละครับ วันนี้อยู่กับผม T Investment ลงทุนเป็นเห็นกำไรนะครับ กับ The Mustang Project นะครับ Mustang จ๋าพี่มาแล้วนะครับ EP นี้นะครับเราก็อยู่กันใน EP ที่ 3 นะครับ เป็นการเทรดของผมเนี่ยในการปั้นพอร์ต challenge เนี่ยวันที่ 2 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์จุดเข้านะครับ พร้อมสรุปผลกำไรนะครับ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังติดตามกันอยู่นะครับ ใน EP นี้นะก็จุดเข้าของผมนะครับมันเกิดขึ้นจากการที่ผมทำกำไรจาก EP ที่แล้วนะ ซึ่งราคาเนี่ยนะครับมันวิ่งจากจุดต่ำสุดนะครับเริ่มทยอยวิ่งขึ้นมา สู่กระบวนการในการเข้าในจังหวะที่ผมเรียกว่า retest นะเป็นการที่กราฟเนี่ยทะลุนะครับจากกรอบ sideway เนี่ยแล้วก็กลับขึ้นมานะครับแล้วผมก็มีการเข้าออเดอร์นะครับในฝั่ง sell นะครับซึ่งกระบวนการเทรดของผมตอนนี้นะครับผมแบ่งเข้าเทรดเนี่ยเป็น 3 ไม้นะครับไม้ละ 2 หลอตซึ่งพอร์ตผมตอนนี้ออกได้เป็น 10 หลอตเลยนะครับแต่ผมไม่ได้ออกขนาดนั้นนะซอยไม้เข้าเพราะผมคิดว่ามันอาจจะยังย่อไม่ได้สุดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีทั้งไส้แล้วก็เนื้อเทียนนะซึ่งราคาเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมานะครับผมก็มีการออกไปทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับในกระบวนการเนี่ย3ไม้นะครับแล้วก็ถือข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันยังไม่ลงมาสักทีนะแล้วก็ใกล้จะถึงจุดตัดสินใจนะครับสุดท้ายของผมแล้วว่าเฮ้ยผมติดลบอยู่ตอนนี้คือ 3,800 เหรียญจากที่ได้กำไรมารอบที่แล้ว 3,000 กว่าเหรียญเนาะซึ่งผมก็คิดว่าถ้ามันแบบขึ้นไปอีกเกินจุดนี้พอร์ตผมเนี่ยนะครับติดลบน่าจะประมาณ 4,200 4,300 เนี่ยผมก็จะ cut แล้วก็จะยอมแพ้แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้ก็คือราคาก็ลงกลับมานะบวกนะครับหมดทุกไม้เลยนะครับโดยที่ 2 ไม้แรกบนเนี่ยก็บวกมากที่สุดนะครับส่วนไม้แรกที่ผมออกไว้ล่างสุดเนี่ยต้องบอกว่าผมก็เก็บไปก่อนนะเพราะว่าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไปนะเพราะว่าตอนนี้มันก็บวกมาประมาณ 2,000 เหรียญแล้วนะครับก็เป็นเป้าหมายนะครับที่วางไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่คิดว่ามันขึ้นไปแล้วก็มันจะลงมาเลยนะก็เห็นไหมครับในการเทรดของผมนะครับบางทีเนี่ยแผนที่เราวางไว้นะครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับไม่เป็นไปตามที่เราคิดแต่เราก็ต้องอดทนเมื่อเราออกตาม system นะครับหรือ setup ที่เราเทรดไว้อยู่แล้วนะครับแล้วผมก็หวังว่านะครับกำไรรอบนี้นะครับที่ตั้งใจปิดนะครับก็ได้มาทั้งหมด 1,964 เหรียญนะก็ผลรวมนะครับจากพอร์ตเดิมนะครับ 144,442 เหรียญโอ้โหเลขสวยนะรอบที่แล้วตอนนี้เราก็บวกกันอยู่ที่ 146,402 เหรียญนั่นเองนะก็ EP นี้นะครับหวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับจากจุดเข้าของการเทรดสดของผมนะแล้วก็เรียนรู้กับประสบการณ์เทรดของผมโดยตรงและสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าชอบนะครับคลิปนี้นะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจและกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่เวลาที่มีคลิป EP ถัดไปนะครับ EP ที่4นะครับเราจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็มาลุ้นกันต่อว่าผมจะเทรดไปอีกกี่ครั้งนะครับทำกำไรไปอีกกี่ทีเพื่อรวมพอร์ตนะครับกลายเป็นพอร์ต 200,000 เหรียญและไปรับ Mustang นะครับออกมาจากโชว์รูมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าในคลิป EP ที่ 4 สวัสดีครับ บ๊ายบาย